ยินดีต้อนรับสายป่า สายตกกันทุก คนคนนั้นนะ มาดิครับทำไงให้ใจมันรักตกปลา ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนได้ ใจมันรัก ผมชื่อ
มาถึงแล้วครับ น้ำสวยเลย ตอนนี้เราก็มาถึงเรือแล้วครับ ก็เดี๋ยวให้ไต่พาไปครับ นำทีมโดย ต้องนะครับ นี่ ไปนำทีมหน่อยครับ วันนี้เป็นไงไปดูกัน เราจะข้ามไปฝั่งไหนมองไม่เห็น เรือบังอยู่ไป สมาชิกของเรา เรือเร็ว ลงเรือลงเรือ ถึงแล้วเอาของลงเลยเนี่ยครับเกาะนกของเราครับเดี๋ยวของลงนะครับ นะครับอันนี้ครับเกาะนกครับเกาะนกนะครับเกาะนกนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ อาจารย์ต้องก็แนะนำเรื่องเหยื่อนะครับแล้วก็ นี่ที่พักเราครับวันนี้ เดี๋ยวกางกันแบบนี้นอนแบบนี้ โอเคครับ ดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้ไว้นะครับ
บ้านก่อน
ว่ายยังว่ายยัง
ตัวนี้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 
ว่ายเกาะยัง
นี่ให้เจ้าที่เลือกแล้ว
อาจารย์น้องนั้นถ่วงดูดิถ่วงดิเอาถ่วงตัวดิถ่วงดูหน่อยตัวนึง
ตรงไหมตรงไหม
เดี๋ยวอาจารย์จะดูศูนย์ถ่วงให้นะครับ โอ้โห
Super super shallow
ลงไปแล้วดูตัวนี้ดิ โอ้โห
เขี่ยลอยไปปะวะ
ตามตำราเลยอ่ะ
นี่แหละได้เลยแต่ว่ามันกอมา มันก็จะมุด เพราะว่า
เฮ้ ยเอาแล้วดูกันเดี๋ยวดูกัน
น้ำลงไงน้ำลง
นี่แก้ดิ่งแล้ว เอาลอยงั้นเหรอ
ครับเดี๋ยวมันก็จะ
สวยจังเลยอ่ะแล้วเขาชโลขึ้นมาเลยอ่ะ
เวลากอ มันก็จะดำๆ
แก้ได้เลย แก้ เขาตัดไปเฉยๆอ่ะ
ได้
ได้แล้วสองตัวได้แล้วเจอกันคืนนี้
ดีกว่าลอยเลย ดูกันนะ
มีข้าศึกมาบุกครับเรือโจรสลัดมาบุกครับ เรือจานชัยครับ เรือโจรสลัดมาแล้วครับ ตอนนี้ชัย ค่อนข้างลำบากนะครับ อันตรายพี่ชัยตอนนี้พี่ชัยอันตรายมากเลย ชัยมีพายุเข้าครับพี่ชัยยัง ตอนนี้นี่ไง นี่ รอมาอีกแล้ว นะครับอาจารย์เขากดยับเลยนะครับ พายุก็มานะครับวุ่นวายไปหมดไอ้ตรงนั้นนอนไปแล้วครับหลับไปแล้ว โอเคครับดูต่อครับหลังพายุหมดเป็นยังไง ครับไซส์บอสตัวนี้ นะครับค่ำคืนนี้รอดแล้วครับกอนกครับ เหยื่อนาลุงนะครับเหยื่อนาลุงยอดมากครับ โอเคครับ รอดแล้วครับคืนนี้ ใช้ขอภาพถ่ายหน่อยพี่ เหยื่ออาจารย์ลุงทำงานแล้ว นะครับตัวนี้ไซส์บอสไปเลยค่ำคืนนี้ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ย อาจารย์ชัยเขาก็จะมาเล่าเรื่องของเมื่อคืนนะครับเกิดอะไรบ้างนะครับ เป็นไงครับเมื่อคืน การเอาตัวรอดจากเกาะ พายุ โซนร้อนเมื่อคืน ไปหลบตรงไหนมาพี่ หลบตรงไหนมา <laughs> นะครับเอาชีวิตรอดกันได้นะครับวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ EP นี้รอดนะครับ ก็รอเช้าแล้วกันทำอะไรกินกันนะ เอาตัวนี้กินในน้ำครับผมเดี๋ยวแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนอันดับแรก ที่ทางก่อนนะครับ
เอากิน
หมึกนะครับ หมึกสด น้ำไม่ต้องน้ำฝนมารอแล้ว
หมึกกลางพายุ
เอ้าทำไมนี่มันหลุดเลยรถ
มันเอียงมันเอียงโอเค ปิดกล้องก่อน
รถเราปู่หรอ
ยังไงบ้าง
นี่ เสร็จงานตื่นแล้วครับเช้าจะเล่นอะไรอ่ะ ปลา อ๋อ โห นะครับ นี่เช้าแล้วครับ เช้าที่สดใส นี่จันชัยเรือแดงครับคืนโอเคครับ รอดนะครับรอดนะครับนี่ โอเคหมด หลับสบายไหมครับพี่ ครับสวัสดีครับเช้านี้เราก็จะมาตกปลาบ้างนะครับ กอนกครับ นะครับเราจะตกด้วยการใช้ หนูนะครับหนูเรียกว่าหนู ครับเป็นไงติดตามชมครับหมายเด็ด นี่ครับผลงานหนูครับ2ตัว สวยๆเลย ครับไม่เข้าฝูงครับ ตีสุ่มไปโดน2ตัว โอเคครับ เรือมารับแล้วครับ เรือลุงมารับแล้ว เก็บของสิครับ เบาๆครับคนนี้ ไปแล้วครับ
ในที่สุด เราก็มาสำเร็จ
ลำลากันก่อนนะครับ ก่อนนก หวัดเจี๊ยบ Let's go.
Fly fishing หน้าดิน Fly fishing.